ไปดูกันที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะ เขามีการเปิดหน่วยบริการอำนวยความสะดวก รองรับการลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีการเปิดบริการในวันทำการค่ะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ที่อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชั้นหนึ่ง เทศบาลเมืองเมืองพล นายเทพรัตน์ตันตยานนท์ นายอำเภอพล เป็นประธานเปิดหน่วยให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการที่มารับลงทะเบียนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีนายกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกร นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับค่ะ พร้อมกับมีการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์นะคะ ในการเปิดหน่วยให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการรับลงทะเบียนยืนยันตัวตน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับหน่วยบริการรับลงทะเบียนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะเปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดทุกตำบลในเขตอำเภอพลนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เว้นวันหยุดราชการค่ะ ณ อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชั้นหนึ่ง เทศบาลเมืองเมืองพลนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ มีผู้ยืนยันสิทธิ์ทั้งสองวันนะคะ ก็คือ สิบสาม กับ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมแล้วกว่า สองพัน รายค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายอำเภอพล นายกเทศมนตรีเมืองพล คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงธนาคารรัฐทั้งสามแห่งยังได้ลงพื้นที่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยือนผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้พิการค่ะ พร้อมให้บริการและอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนยืนยันตัวตน สวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือไปถึงที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างนี้ค่ะ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุนะคะ
อืม
ก็คือเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้ก็มีการบริการถึงที่แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ อืม